เช้าวันที่ 25 มกราคมครับเราก็ออกจากหลวงพระบางครับ ตอนนี้จะไป พุคูนก่อนครับพุคูนแล้วก็ไปทุ่งไหหินครับที่เชียงขวางครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็หมอกน่าจะลงจัดเลยครับเป็นละอองเป็นละอองเลยนะครับเหมือนฝนตกนะครับ สังเกตว่าต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยนะครับ ใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยครับงั้นไม่เห็นทางนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมานะครับก็ติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทริปการเดินทางแล้วก็เส้นทางนะครับว่าจะใช้เส้นไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้ถนนนะครับทางเลี่ยงนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามีงานอะไรครับปิดถนนกันเลยครับรถจอดเต็มเลยนะครับ ข้างหน้าครับมีงานนะครับนะปิดเส้นทางหมดเลยนะครับ มีตำรวจมานะครับ รถจะเต็มเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ หมอกนะครับยังเยอะอยู่เลยนะครับเส้นทางที่เราจะไป พุคูนนะครับ ตอนนี้ออกจาก หลวงพระบางได้ประมาณสัก10 หลักนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงนะครับ หมอกยังลงจัดเลยครับระยะการเห็นก็ ประมาณสัก10 เมตรนะครับตอนนี้นะครับ ทะเลหมอกนะครับเส้นทาง ที่เราจะไปนะครับตอนนี้ก็ออกจากหลวงพระบางมาแล้วนะครับ จะไปพุคูนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง809 เมตรนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 น.นะครับ ทะเลหมอกยังขึ้นให้เราสวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวมากอากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก 25 องศานะครับ25 องศานะครับ แต่มีทะเลหมอกอยู่นะครับ สวยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ คนไหนต้องการบรรยากาศแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ เกือบจะ10 โมงนะครับ ก็ยังมีทะเลหมอกอยู่ข้างทางสวยๆอยู่เลยนะครับ เส้นทางเดือนมกรานะครับ นี้ก็มาถึงแยกเชียงขวางนะครับ
เข้าไปจอดพุ่นดีกว่า
ถ้า
เข้าไปจอดข้างใน
ตีปีกันไม่ออก แยกเชียงขวางนะครับ ถ้าไปทางขวาไปเวียงจันทน์นะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ ไปเชียงขวางนะครับ 134 หลักนะครับ จาก พุคูนนะครับ
นี่คือพุคูน
นี่ก็คือแยกพุคูนนะครับ ออกจากแยกพุคูนมาแล้วครับจากหลวงพระบางครับ 128 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา 5 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราก็จะไปต่อที่ เชียงขวางนะครับ เชียงขวาง 134 หลักนะครับ 133 หรือ 34 กิโลน่าจะมากกว่า 5 ชั่วโมง เพราะว่าเส้นทางจะคดเคี้ยวกว่านะครับ จะมีต้นสนอยู่เป็นตอนนี้เป็นที่ราบครับ ก็คือที่ราบสูงครับ เราจาก ระดับน้ำทะเลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,110 เมตร ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่แสดงถึง การเกิด สงครามขึ้นระหว่าง เวียดนามนะครับ กับ อเมริกานะครับที่มาใช้ ตรงนี้นะครับ เป็นสนามรบนะครับ อันนี้ก็ เป็นระเบิดนะครับที่ ขนาดต่างๆครับที่ใช้บอมกันในสมัย สงครามนะครับ ก็จะเป็น ประวัติต่างๆนะครับ เกี่ยวกับทุ่งไหหินด้วยนะครับ อันนี้อาจไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้เราศึกษาก่อนนะครับ ที่ จะเข้าไปดูนะครับ ร่องรอยสงครามนะครับ ห้ามจับนะครับห้ามจับนะครับ มีป้ายครับห้ามจับนะครับ ครับ
มันยิงกัน อืม
นักท่องเที่ยวที่มายังทุ่งไหหินครับต้องเสียค่าบริการ1ครับที่จอดรถประมาณ 5,000 กีบ และก็ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์รวมถึงทุ่งไหหินจำนวน 15,000 หรือ 15,000 กีบนะครับ หลังจากชมพิพิธภัณฑ์เสร็จคณะของเราก็ นั่งรถไฟฟ้าที่ทางทุ่งไหหินจัดให้นะครับก็จะมีรถไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ครับรถก็จะมาส่งนะครับบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เรามา4 โมงนะครับ ทุ่งไหหินนะครับ จะปิด5 โมงนะครับต้อง ออกไปก่อนนะครับ4ตอนนี้นัดกับคนรถไว้แล้วว่าประมาณสัก4 โมงกว่านะครับก็ จะกลับออกไปนะครับ ที่เป็นหลุมนี่ก็เป็น ร่องรอยสงครามนะครับเป็นหลุมระเบิดนะครับ ที่ สหรัฐนะครับ มาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูชุดแรกนะครับไหหินนะครับ ครับนี่ก็เป็นจุดแรกนะครับ ที่ เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นก้อนหินนะครับ มีการสันนิษฐานจาก นักโบราณวรรณคดีนะครับ ไว้หลายๆอย่างนะครับตั้งแต่เป็น1นะครับเป็นหลุมฝังศพนะครับ2เป็น ไหที่ ใช้ดอง เหล้าหรือว่าหมักเหล้านะครับใน การทำสงครามนะครับ แต่ ก็ไม่มี ใครที่พิสูจน์ได้นะครับว่า มันมา ประวัติมันเป็นยังไงนะครับ ครับข้างในก็จะเป็น กว้างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าถ้ำนะครับ เป็นจุดที่หลบภัยสงครามนะครับ สังเกตได้จากหน้าถ้ำนี้จะมี หลุมบึ้มนะครับหลุมบึ้ม อยู่ในช่วงพ.ศ. 1964 ถึง 1973 นะครับ บริเวณนี้นะครับ มีจุดบึ้มนะครับหรือว่าเป็นหลุมนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมีไหเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ บริเวณถ้ำครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไกลๆก็จะเป็น กองหินนะครับที่เอามาเรียงกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นถ้ำนะครับ ปากถ้ำนะครับ ก็จะมีหินนะครับ นักท่องเที่ยวก็เอามาเรียงกันนะครับ
But
จุดตรงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็ ข้างบนครับ ก็จะเป็นปล่องแสงนะครับ คาดว่าจุดตรงนี้เป็นจุดหลบภัยที่ ทหารใช้กันนะครับ หรือว่าชาวบ้านมาใช้มาอยู่หลบภัยตรงนี้ เพราะว่า ร่องรอยจากข้างนอกนะครับ ก็เป็น จุดที่ มีระเบิดนะครับ ทิ้ง หลายหลุมนะครับที่เห็นร่องรอยอยู่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น กระสุนปืนนะครับ ต่างๆครับที่ มาประดับไว้ตรงที่ โรงแรมนะครับ ก็จะมีชุดใหญ่อยู่ ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ร่องรอยของสงครามครับที่ ได้เก็บไว้นะครับ ตลอดการสู้รบนะครับประมาณ10 ปีนะครับ ร่องรอยนะครับ มีกับระเบิดมี ปลอกกระสุนอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ ทั้งระเบิด ขว้างสังหารบุคคลนะครับ จบคลิปบันทึกการเดินทางวันที่ 25 มกราคม 2562 หลวงพระบาง พุคูน ทุ่งไหหิน เชียงขวาง ฝากกดติดตามช่อง Jaystyle Channal เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการท่องเที่ยวครั้งต่อไป ขอบคุณครับ